ชื่อหน่อยกินหลาย ภาษานะ
มักสลีเด้อครับเด้อมักสลี
เออลงความเรื่องยัง
เพิ่นมาขายรถไอ้มาขายมักสลีครับรถเล่ เห็นก็อุดหนุนเพิ่นนะเด้อครับเด้อ บรรยากาศชนบทครับ เวลาประมาณสิบโมงเช้ามื้อนี้อากาศลดเหลือสิบหกองศาเด้อครับเด้อผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นอยู่จังใด อันนี้ไก่โพก้อม นี่แหละครับบรรยากาศชนบทบ้านเฮา ค่ำแลงมาผู้เฒ่าเพิ่นก็สิหาแต่เวียกเฮ็ดดอก บรรยากาศชนบท อันนี้ก็พี่เสิร์นเลยครับเด้อหรือว่าวันตุง มื้อนี้อากาศหนาวครับสิบหกองศาแต่พี่เสิร์นบ่เคยย่านลมย่านหนาวครับบ่เคยย่านแดดเพิ่นผู้นี้ แข็งแกร่งครับ ผู้เฒ่าย่านกล้องครับฝากเลยเด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามแน่ เป็นกำลังใจให้ซ่องน้อยๆแน่ เสี้ยนตามมือบ่ครับตา เอาเอาระวังแน่
เทียนลายที่ผ่าฟืนฟืนผ่า
ครับบรรยากาศชนบทครับพี่น้องเพิ่นกำลังเก็บฟืน มันก็สิเป็นห้างเฟืองดอกครับห้างที่เพิ่นเฮ็ดไว้ใส่ฟืน แถวชนบทบ้านเฮา มื้อนี้อากาศหนาวอหลีนะครับสิบหกองศา
หนาวขนาดอย่างเย็น
จักหนาวบ่หนาวครับหนาวจนหำหด บรรยากาศมื้อนี้ เพิ่นกำลังสิไปหาอยู่หากินบรรยากาศเริ่มหนาวครับ มันสิไปทางใดครับเจ๊มื้อนี้
สิไปพุ่นละพูน้องงัวกับควายหางัว
ไปหาอยู่หากินบ่ครับ
หาอยู่หากินงัวกับควาย
อันนี้เพิ่นกระดุกะมั่นเด้อเด้อครับเด้อเจไลเพิ่นนี่
ว่าว่า
ดุมั่นแต่ละมื้อแต่ละเว้นหาอยู่หากิน